สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับแท็กซี่โหดแวะรับพวกขึ้นรถรุมตื้บชิงทรัพย์หนุ่มผู้โดยสารฉุดแฟนแฟนสาวท้องสองเดือนหลบหนีนะครับเมื่อเวลา ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ น วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ห้าแปด พันตำรวจโทชัยยันดาวเรืองสารวัตรสอบสวนสภ.สามโคก รับแจ้งว่ามีผู้โดยสารถูกคนขับรถแท็กซี่พร้อมพวกทำร้ายร่างกายและฉุดแฟนสาวของผู้เสียหายหลบหนีไปบริเวณใกล้ร้านเหล้าแห่งหนึ่งในตำบลเชียงรากน้อยอำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานีนะครับจึงรุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเป็นป่าหญ้ามีกองขยะทิ้งไว้และอยู่ใกล้กับร้านเหล้าจากการสอบถามผู้เสียหายชื่อนายอองซูชาวเมียนมานะครับอายุ สามสิบสี่ ปีถูกทำร้ายร่างกายที่มุมปากมีเลือดไหลและ คางแตกนะครับให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าตนเองกับแฟนสาวอายุ ยี่สิบสอง ปีซึ่งตั้งครรภ์ได้สองเดือนเรียกรถแท็กซี่สีเขียวเขียวเหลืองจากรังสิตนะครับเพื่อที่ให้ไปส่งที่จังหวัดสมุทรปราการ โดยตนเองและแฟนสาวนั่งอยู่ที่เบาะหลังซึ่งคนขับรถแท็กซี่แวะที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งซึ่งตนไม่ทราบว่าอยู่ตรงไหนจากนั้นมีเพื่อนของคนขับสองคนเข้ามานั่งในรถโดยนั่งข้างคนขับหนึ่งคนและนั่งข้างแฟนสาวของตนหนึ่งคน จากนั้นคนขับได้ขับมาเรื่อยๆจนถึงข้างผับ คนขับรถแท็กซี่พร้อมเพื่อนแท็กซี่ลากตนเองลงจากรถและทำร้ายร่างกายนะครับส่วนอีกคนจับแฟนสาวไว้ไม่ให้หลบหนีก่อนจะทุบตีต่อยที่ใบหน้าของตน และได้กระชากกระเป๋าออกไปซึ่งภายในมีเงินจำนวนห้าร้อยบาทและโทรศัพท์มือถือราคา หกพัน บาท โดยทิ้งตนไว้ที่กองขยะจากนั้นคนขับรถแท็กซี่พร้อมกับพวกขับรถหลบหนีไปนะครับพร้อมกับแฟนสาวตนจึงคลานออกมาจากกองขยะเพื่อขอความช่วยเหลือจากพลเมืองดีช่วยแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ด้านพันตำรวจโทชัยยันดาวเรืองนะครับสารวัตรสอบสวนสภ.สามโคกเข้ามาตรวจสอบที่เกิดเหตุ พร้อมสอบถามผู้เสียหายและพยาน ตรวจสอบกล้องวงจรปิดจากนั้นจากบริเวณใกล้เคียงนะครับ เพื่อติดตามคนขับรถแท็กซี่พร้อมพวกมาดำเนินคดีต่อไปนะครับ